สวัสดีครับ ผมชินเจ้าของร้าน The Caffeine Fix Coffee Community ครับ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการเลือกกระดาษของร้านเรานะครับ ที่ใช้สำหรับ เจ้า Origami dripper ตัวนี้ มันสามารถใช้ได้ สอง กระดาษก็คือเป็นกระดาษทรงตูดตัด หรือทรงคาริตะ กับอีกอันนึงสามารถใช้กระดาษทรง วี หกสิบ ได้ หรือว่าเป็นกระดาษทรงกรวย อ่า ทีนี้วันนี้เราจะมาดูกันว่ากระดาษสองทรงเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงในเรื่องของรสชาติ แล้วเราจะเลือกใช้กระดาษแบบไหนในการดริปกาแฟแต่ละตัวครับ เดี๋ยวเราจะมาแชร์แบบฉบับของร้านเราให้ฟังกันง่ายๆครับผม ไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาดริปโดยใช้ปัจจัยเดียวกันแล้วกันนะครับหนึ่ง recipe ที่เหมือนกัน สอง ก็คือเครื่องกดเหมือนกัน สาม ก็คือ grind size เดียวกัน สี่ ก็คืออุณหภูมิในการดริปเท่ากัน ห้า ก็คือเทคนิคในการใช้เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่กระดาษ ที่เราจะใช้กัน เวลามันใกล้กันนะ
แต่ว่า รูป สายรุ้งคือกระดาษทรง
คาริตะ
ตัด
เดี๋ยวจะลองชิมแล้วก็เอ่อจะลองลองเดาว่าตัวไหนเป็นกระดาษตัวไหน Taste balance โดยรวม balance เท่ากัน แต่ตัวนี้ acidity เยอะกว่า tactile คนละอย่าง ตัวนี้มี tactile ที่เยอะกว่า เอ่อ acidity ไม่ไม่ไม่พุ่งเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้มีเนื้อสัมผัสที่เยอะกว่าตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไร
ความแตกต่างทั้งสองแก้วได้หนูว่ามันชัดแหละ พี่น่าจะเดาได้
คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นกระดาษทรง V คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นกระดาษทรงตูดตัด ใช่ไหม
ใช่
โอเค โดยรวมก็คือร้านเราอ่ะจะใช้ dripper Origami เป็นหลักเนาะเออสิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตัวกระดาษทรง V กับทรง flat เนาะต่างกันที่รูปทรงอยู่แล้ว ตัวนี้เวลาเราเทผงกาแฟลงไป กาแฟที่อยู่ในเนี้ยพื้นที่ของกาแฟมันมันจะกว้างกว่า ที่การไหลน้ำอ่ะ มันจะไม่เหมือนกัน ตัวที่เป็นทรง V สังเกตว่า base มันจะแคบกว่า มันจะมี base กว้างแค่ด้านบน แล้วมันก็จะลีบลงไป เนาะ เพราะฉะนั้นน้ำเวลาเราเทลงมา มันก็จะไหลจากสูงลงมาต่ำเลย แล้วก็มันจะบีบลงมาให้กลายเป็นน้ำหนึ่งเส้น นะครับ ส่วนตัวนี้เทลงไปปุ๊บน้ำมันจะ สกัดกระจายอยู่ตรงนี้ ซึ่ง อย่างที่เราชิมกันเนาะไม่แปลกเนื้อสัมผัสตัวนี้อาจจะเยอะกว่า เพราะว่ามันจะสกัดกาแฟได้ค่อนข้างแช่มากกว่า สรุปเลยวิธีการเลือกกระดาษของร้านเรานะครับถ้าเป็นทรง V เราจะใช้กับกาแฟที่กลิ่นและรสไปในทางโทนหมักหน่อย เช่น anaerobic process process ต่างๆที่หมักเนาะหรืออาจจะเป็น natural process honey process ก็ตาม เราไม่ต้องการให้กาแฟหมักแช่กับน้ำเป็นระยะเวลาที่นานจนเกินไปเนาะเราต้องการให้น้ำสกัดกาแฟให้ทั่วแล้วไหลผ่านลงมา กาแฟที่หมักจะมีความเข้มข้นของตัวกาแฟอยู่แล้วเนาะกลิ่นและรสจะชัดค่อนข้างชัดของตัวเขาเองอยู่แล้ว กระดาษที่มันเป็นก้นตัดส่วนใหญ่ผมจะใช้กับ process wash อ่าหรือ natural บางตัว เพื่อเพื่อทำให้กาแฟมันหวานขึ้น เราจะต้องการแช่กาแฟให้มากขึ้นเนาะโดยการเลือกกระดาษกรองตูดตัด นิดนึงสำหรับคนที่มีกระดาษเดียวอ่าแล้วไม่อยากใช้เปลี่ยนกระดาษบ่อย อาจจะเป็น home use อะไรอย่างเงี้ยใช้กระดาษ V ก็สามารถทำได้ แต่เราอาจจะไปปรับปัจจัยอื่น เช่น การเทน้ำเบอร์บดอุณหภูมิน้ำปัจจัยอื่นๆต่างๆ ใครอยากรู้อะไรหรือใครอยากทำกาแฟอยากเข้าใจกาแฟให้มากขึ้นนะครับ อยากทำกาแฟให้เป็นเรื่องสนุกขึ้น สามารถทักมาได้เรามีเวิร์กช็อปครับ ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปแล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ